สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 27 ตุลาคม ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เข้าสู่เดือนใหม่แล้วดูซิว่าต้นเดือนใครจะเฮงจะปังนะครับคลิปนี้เป็นของชาววันอังคารนะชาววันอังคารตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ครับเรามาดูกันนะว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้หลายๆท่านคงจะไปคอนเสิร์ต Grammy RS นะครับหวังว่าคงจะได้เจอกันทักทายกันไปเต้นด้วยกันนะครับผมดูซิชาววันอังคารเป็นไงบ้าง ชาววันอังคารสัปดาห์นี้ มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มห้อยหัวคิดด้วยเหมือนรู้สึกโดนเอาเปรียบโดนโกงรู้สึกว่าซึมเศร้าพาสภาวะที่หนักอกหนักใจเหมือนโดนเอาเปรียบใจคิดเรื่องการเงินใจกว่าจะได้เงินมาช่วงนี้เราเหนื่อยเหนื่อยเนาะรู้สึกว่าเหนื่อยใจจังเลยและมีเกณฑ์นะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปนานจะได้กลับมาคุยกันหรือได้กลับคืนมาคุยกันใช้คำคำนี้ยังไงก็หนีกันไม่พ้นและได้กลับมาอีกและมีไพ่ผู้หญิงคนนี้เพื่อนผู้หญิงที่มีผู้หญิงที่มีอำนาจเป็นเจ้าของกิจการหรือหมายถึงเรื่องราวของคำว่าแม่สำหรับบางท่านเรื่องการตั้งครรภ์นะสำหรับชาววันอังคารนะครับผม และที่สำคัญคือจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่กำลังรอคุณอยู่ขอแสดงความยินดีด้วยนะชาววันอังคารสัปดาห์นี้ยังไงคุณก็สำเร็จอย่างแน่นอนครับ